เอาไปเงี้ยเมื่อวานเนี่ยจริงๆแล้วงานเรื่องของ meeting ระหว่างตัวของนักข่าวกับกับผู้บริหารของก.ล.ต.เนี่ยผมว่าก็เฉยๆนะก็เป็นปกตินะ
คือเขาจะเจอกันทุกเดือนเพื่ออัปเดตข้อมูล
อ่า ใช่มันก็จะมีข้อมูลอื่นๆในต่างๆที่เป็นสถิตินะ
อ่า ใช่
แต่เมื่อวานไฮไลท์มันไม่อยู่ตรงนั้นเลยฮะมันมีไฮไลท์มาอยู่ที่คุณอเนกอยู่ยืนนะครับรองเลขาธิการและโฆษกของก.ล.ต.นะ
ครับ
บอกว่าก.ล.ต.เนี่ยยังเร่งดำเนินการเอาผิดผู้กระทำความผิดในกรณีต่างๆอย่างต่อเนื่อง
อ่า
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตลาดทุนและดูแลผู้ลงทุนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับก็นับตั้งแต่วันนี้ก็ประมาณสักสองเดือนครึ่ง
อ่าอ่าอ่า
อ่าของรุ่นครึ่งเศษๆนะครับก.ล.ต.คาดว่าจะมีความชัดเจนของการกล่าวโทษออกมาสองเคส
ครับ
นะฮะมามากกว่าสองเคสนะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการกล่าวโทษทางแพ่งที่เกี่ยวกับการสร้างราคาหุ้นก็เอาง่ายๆคือปั่นหุ้นนะครับและการบริหารงานที่ผิดพลาดของผู้บริหารจากที่มีการดำเนินการตรวจสอบหลายเคสนะฮะแล้วส่งสัญญาณมาใกล้อีกนิดหนึ่งฮะสัปดาห์หน้า จะมีการออกประกาศการกล่าวโทษเคสใหญ่เคสหนึ่งออกมา
อืม
ในรายละเอียดขอให้ติดตามรายงานของก.ล.ต.ซึ่งยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้ในตอนนี้
อืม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 
ผมว่าไอ้เคสเนี้ยน่าสนใจว่า ก่อนสิ้นปีมากกว่าสองเคส
ครับ
สัปดาห์หน้าหนึ่งเคส ก็เลยถูกตีความไปเยอะแล้วมันเคสอะไร
แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็ข่าวไม่สู้ดีเยอะนะ
อืม มีเคสอะไรบ้าง
ทั้งหุ้นหุ้นที่
ครับ
เป็นหุ้นมหานิยม
อืม
เอ่อทั้งหุ้นเล็กหุ้นใหญ่
อ๋อ
ข่าวไม่ดีเยอะนะ
ใช่ใช่แล้วก็ถ้าดูในช่วงหลาย หลายเดือนที่ผ่านมาอ่านในรอบปีแล้วกันฮะ ในรอบปีเนี่ยมันก็จะเห็นหุ้นหลายๆตัวที่มันมีความเคลื่อนไหวที่หวือหวา
อืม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 
วูบวาบ แบบผิดปกติอันนี้ก็ซุ่มเสี่ยงเรื่องของปั่นราคาไหม
นั่นน่ะสิ
อ่านะเราไม่ระบุว่าตัวไหนนะ แล้วก็มันมีอีกอันหนึ่งก็คือ อีกอันหนึ่งที่ก.ล.ต.บอกว่าการบริหารงานที่ผิดพลาดของผู้บริหาร
ครับ
ก็ต้องดูว่าเอ๊ะบางบริษัทเนี่ยเอ๊ะอยู่ดีๆเนี่ย ดูแล้ว มันเหมือนกับฝันสลาย
อืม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 
ธุรกิจมีปัญหานะฮะ มีการปรับโครงสร้างในตัวธุรกิจก็หลายบริษัทนะ หลายบริษัทนะ
อืม
แล้วก็มีอีกหลายบริษัทที่มีการเอาเงินไปลงทุนแล้วเงินจม เลยเป็นที่มาต้องมีการสร้างหนี้สร้างสินก็เยอะนะ
อืม
เอออันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับก.ล.ต.ไม่ได้บอกว่าเป็นเคสอะไรนะฮะแต่เราก็พยายามจะหาข้อมูลว่าเอ๊ะมันจะเป็นเคสอะไร เอ่อถ้าดูเทียบเทียบกับก่อนนั้นนี้เนี่ย อ่ะตัวหนึ่งผมว่านะมีคนพูดถึงเยอะนะ
อืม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 
ก็หนีไม่พ้น ที่พูดถึงเยอะนะใช่ไม่ใช่เราไม่ทราบไม่ confirm นะ ที่มีการพูดถึงแล้วก็เมาส์กันเยอะกรณีของ ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปไหม
อืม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 
อันนี้ไม่ทราบนะแต่อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตมาเนี่ยตาม
ครับ
ที่มีการ วิพากษ์วิจารณ์และคาดเดาไปต่างๆนานา
อืม
นะฮะหรือจะมีอีกเคสหนึ่งที่ จะเกี่ยวข้องไหมกับเรื่องของการบริหารงานผิดพลาดด้วยกรณีของสบายด้วยหรือไม่
ครับ
ไม่ทราบว่าเป็นนั้นหรือเปล่าแต่ว่าในแง่ที่ผ่านมามันจะมีหลายๆบริษัทเนี่ยที่มีปัญหา
อ่า เยอะ มันเยอะนะ
เยอะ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 เออ
นี่เดาไม่ถูกเลย
เออมอก็เรื่องจัดการไปแล้วสเตเอ่อสตาร์ก็ไปแล้ว
ครับ
เออในหลายหลายๆเคสก็ก็ไปแล้ว
และช่วงนี้ส่งไวด้วย
เออ
ส่งเรื่องไว
ใช่
เออส่งเรื่องไวนะ
อย่าลืมนะฮะเขาบอกว่าทางทางประธานก.ล.ต.เนี่ย อาจารย์วิสิทธิ์วิสิทธิ์หลออัดเนี่ย เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห สองปีอะ
ช้าช้า
ช้าเขาบอกว่าตอนนี้มันต้องเป็นรอบหกเดือน
หกเดือนต้องเห็นผล
สามเดือนหกเดือนต้องเห็นผลอ่า
เออแล้วเนี่ยจะจบหกเดือนคือครึ่งปี
อืม
แล้วครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยใครติดตามข่าวหุ้นเองเนี่ย
ครับ อืม
จะเห็นว่า ข่าวข่าว
อืม อืม
ข่าวข่าวนะ
อ่า
ไม่ได้คราวนะ
อ่า
ข่าวข่าวเนี่ยเยอะ
ครับเยอะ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 เออนะฮะเดี๋ยวเราติดตามดูฮะผมว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย
เยอะ ครับ
ตอนนี้เราก็พอวิ่งเลยหาดูว่าจะเป็นเคสไหนนะ
อ่ะ
ก็พยายามจะดูนะฮะว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลไทย อี เอส จี นิดนึงเรื่องดีๆนิดนึงเมื่อกี้เรื่องเรื่องแบบข่าวๆแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยก.ล.ต.เองก็เปิดเผยข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนไทย
อ่าได้ ครับครับ อ่าฮะ
อี เอส จี เองเนี่ยบอกว่าข้อมูลล่าสุดนะครับ
ครับ
จนถึงวันที่หกพฤศจิกายนเนี่ยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเห็นภาพการเข้ามาซื้อของประชาชนเนี่ย
ครับ
เพิ่มขึ้น
อืม
คืออย่างที่บอกว่าการซื้อกองทุนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีมีพอร์ตสินเชื่อเอ้ยไม่ใช่พอร์ตสินเชื่อพอร์ตการลงทุนกับโบรกต่างๆ
อืม อืม
ซื้อผ่านแอปธนาคาร
อืม
อะไรก็ได้
ครับ
ถูกไหมฮะ
ฮะ
แล้วหลังจากนั้นกองทุนเองเขาก็จะเอาเงินนี่แหละครับมาลงทุน
ครับ
ในหุ้นไทย อี เอส จี ต่อ
อืม
นะครับปรากฏว่าล่าสุดนะครับข้อมูลที่มีการอัปเดตออกมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีกองทุนไทย อี เอส จี เนี่ยอยู่ที่สามสิบสี่กองทุนนะครับมูลค่าสินทรัพย์ที่อยู่ภายใต้การบริหารหรือว่า เอ็น เอ วี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่สิบหก ล้านบาทนะครับจากสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ที่มีจำนวน สิบสอง กองทุนโดยเป็นกองทุนที่ขอจัดตั้งใหม่ เก้า กองทุนและ สาม กองทุนเป็นกองทุนเดิมที่ขอแก้ไขโครงการเพื่อเพิ่ม
อือฮึ
คลาสไทย อี เอส จี
ครับ
ก็เป็นการเพิ่มเรื่องของสิทธิการลดหย่อนต่างๆที่ที่รัฐบาลเนี่ยเขามีการแก้ไขเงื่อนไขก่อนหน้านี้
อือฮึ อ๋ออายุสั้นแล้วก็
ใช่ครับ
ใช้อะไรก็ลดหย่อนได้เยอะขึ้น
ถูกต้อง
อ่านะครับ
เรื่องของไอ้ตัวสิทธิทางภาษีนะครับ
ครับ
และคาดการณ์ว่าในช่วงที่เหลือเนี่ยจะมีเงินลงทุนเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติม
อือฮึ
ขณะเดียวกันนะครับทางก.ล.ต.เองยังเดินหน้าในการปรับปรุงและออกหลักเกณฑ์เพื่อรองรับการจัดตั้งและจัดและจัดการ ทรัสต์ เพื่อการลงทุนในโครงการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้จะมีการสรุปเงื่อนไข จี ไอ ที เพื่อสนับสนุนการลงทุนโครงการด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อกักเก็บก๊าซเรือนกระจกในกิจกรรมป่าไม้หรือการเกษตรประกอบกับการส่งเสริมธุรกิจผู้ลงทุนหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้มีส่วนร่วมด้านสิ่งแวดล้อมและเป็นช่องทางในการระดมทุนในตลาดทุนและธุรกิจที่มีโครงการ ด้านสิ่งแวดล้อมทั้งรายใหม่และรายเดิม
อืม
ล่าสุดที่ข่าวที่เรานำเสนอไปคือเรื่องของการออกบอนด์
ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่า เป็นบอนด์ที่เรียกว่าบอนด์สีเขียวนะ
บอนด์สิ่งแวดล้อม
อ่า นะฮะ ก็ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ
อืม
เรื่องของการออกเกณฑ์นะฮะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้ผมว่าการปรับปรุงและการออกเกณฑ์เพื่อรองรับการจัดตั้ง และก็การจัดการ trust เพื่อการลงทุนเนี่ย ผมว่ามันก็เกี่ยวโยงไปถึงหลายๆบริษัทนะที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ที่เห็นชัดๆเลยก่อนในนี้ที่อาจจะยังความคืบหน้ายังไม่เห็นเป็นที่ชัดเจนมากนักก็คือกรณีของดิโต้ก็เนื่องจากว่าเกณฑ์พวกนี้นะฮะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวลืมนะดิโต้เนี่ยเขาได้สัมปทานป่าชายเลน
ครับ
เป็นแสนไร่เลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า เป็นแสนไร่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รอเรื่องของการออกบอนด์ตัวนี้ออกมา ก็คือระดมทุนผ่านทางออกตราสารที่มันเกี่ยวข้องกับสีเขียวอะไรต่างๆตัวนี้นะฮะ
อืม
หากว่าตัวของประกาศหรือว่าหลักเกณฑ์ต่างๆนะมีความชัดเจนเนี่ยมันก็จะได้เห็นความชัดเจนของเอกชน
ครับ
ที่เขารออยู่
อืม
นะฮะ ตอนนี้ก็คืออย่างดิโต้เองเขาก็ให้ทางตัวของ เอส ซี บี ตัวของ ไทยพาณิชย์นะโทเค็น
อืม
X เนี่ยเขาดูแลอยู่
อ๋อ
ว่าจะออกมาอย่างไร เดี๋ยวเราดูนะฮะว่าถ้ามันมีความคืบหน้าในแง่ของฝ่าย regulator เนี่ยในแง่ของเอกชนเองก็จะจะได้เร็วขึ้นนะฮะ
ซึ่งก.ล.ต.เองก็พร้อมสนับสนุนอยู่แล้วในเรื่องของการใช้เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงิน
อ่าใช่ อือหือ
อีกชนิดหนึ่ง
ครับ
ในการระดมทุนของบริษัทจดทะเบียนด้วย
อ่าและที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะที่เราได้เห็นที่จะออกมาเร็วๆนี้ก็คือของกรมโลกร้อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่ร่วมกับสบน
ใช่
อ่าแสนไร่แสนล้านบาทใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่าเดี๋ยวรอดูนะครับก็เป็นกรีนบอนด์นะเป็นบอนด์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ นะครับ